เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์วงแหวนวิญญาณที่ 5 นะกับวงแหวนวิญญาณสายโจมตีว่องไวนะครับสายค้อนกับสายปีกนั่นเอง โดย วงแหวนวิญญาณนี้นะครับจะเปิดในวันทางด้านของอังคารศุกร์และวันอาทิตย์สำหรับราชินีผีเสื้อแห่งความฝันนะหลายๆคนอาจจะเคยเจอตัวนี้มาบ้างแล้วนะครับตัวนี้มันค่อนข้างที่จะตัด turn แล้วมาทำให้เรามึนได้เยอะหลายคนเนี่ยหัวร้อนมากๆเลย โดยเงื่อนไขการผ่านด่านไปแต่ละด่านนะครับของราชินีผีเสื้อแห่งความฝันเนี่ย คือจำนวนรอบที่ใช้เนี่ยไม่ให้เกินจำนวนที่เขากำหนดโดยจะนับแค่จำนวนรอบของฝั่งเราเท่านั้นนะครับ ไม่นับฝั่งศัตรูศัตรูใช้รอบมันไม่นับมันจะนับเฉพาะฝั่งเราที่ใช้นะครับ โอเคละตอนนี้ก็อธิบายกันคร่าวๆแล้วนะว่าเงื่อนไขการผ่านนั้นมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่จะเลือกใช้ก็มาลองดูได้ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเหมาะกับทีมเราแค่ไหนนะครับมา วงแหวนวิญญาณนะครับของ ราชินีผีเสื้อแห่งความฝันเนี่ยจะมีเงื่อนไขพิเศษนะครับนั่นคือวงแหวนที่3หรือว่าถ้าอาจารย์จะพูดคืออาจารย์จะบอกผีเสื้อ3มันวงสุดท้ายเนี่ยอยู่ด่านสุดท้ายเลยเห็นไหม ไม่มีให้ใช้นะครับ วงสุดท้ายนี่อยู่อันสุดท้ายเลยนะ มันต้องดีขนาดไหนถึงต้องอยู่อันสุดท้ายขนาดนี้ลองคิดดูเอานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าความสามารถมันจะมีอะไรบ้างเริ่มกันที่ผีเสื้อ1กันก่อนนะครับ วงแหวนที่1นะครับผีเสื้อ1นะครับความสามารถคือทุกๆ 15% ของเลือดของเราที่หายไปเนี่ย จะเพิ่มความเสียหายให้แรงขึ้น 4.80% ทุกๆ 15% ของเลือดที่หายไปสมมติหายไป 30% ก็เอา 4.80 คูณ 2เข้าใจนะครับก็กลายเป็น 9.6 นั่นเอง มันจะแรงขึ้นยิ่งเลือดเราลดลงเรายิ่งแรงขึ้นอ่ะ มันเหมาะกับสายทีมพวกทีมเคาน์เตอร์ครับ ทีมเคาน์เตอร์ต่างๆทีมที่ เราคิดว่าเราจะโดนก่อนและเราสวนเขาอะพอเลือดเราน้อยปุ๊บเราจะตีแรงมากขึ้นมันเหมาะกับทุกตัวเลยนะ เหมาะกับทุกตัวเลยอยู่ที่ว่าทีมที่คุณทำอะมันเป็นแบบไหนไง บางทีทีมที่เราทำเราเน้นยื้อ เล่นกายสุวรรณเล่นยื้อเล่นตบเขาเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามตีเราก่อนเลย วงแหวนนี้ก็จะเหมาะมากกับการเอาไปใส่ที่ damage เสริมนะครับหรือว่าจะเป็นตัว damage หลักก็ได้อย่างถังห้าวอย่างปู่กระบี่อย่างเงี้ย ช่วงเวลาที่เราเลือดน้อยๆนะ แรงขึ้นอีกนะครับโดยระดับของวงแหวนวิญญาณจะเพิ่มความแรงให้แรงขึ้นไปอีก จะเพิ่มอีก 4.8% 7.2% 6.9% ก็ตามที่ระดับของวงแหวนวิญญาณที่เราหาได้เลย จะแรงขึ้นตามนั้นเลยนะครับ วงแหวนวิญญาณที่2หรือว่าผีเสื้อ2นะครับอาจารย์จะเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะ ความสามารถก็คือเมื่อเราสร้างความเสียหายมีโอกาสพื้นฐาน 3.6% ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสับสนก็คือความสามารถของ หุ่นเลียน่าครับที่ทำให้เขาตีฝั่งตัวเองอะ สับสนเขาก็จะตีฝั่งของเขาเองอะครับ ยิ่ง damage ตัวนั้นแรงเท่าไหร่ตัวที่โดนก็แรงขึ้นเท่านั้น แต่โอกาสนี่ไม่ได้เยอะนะคือ 3.6% เมื่อสร้างความเสียหายเหมาะกับทีมสายไล่ล่า จานว่าเหมาะกับทีมสายไล่ล่าครับจะเป็นหมาแดงจะเป็นจูชิงจะเป็นปู กระดูกไม่ได้จะเป็น มู่ไป นะครับอันนี้ใส่ไว้เราเวลาเราสร้างความเสียหายเนี่ยยิ่งสายไล่ล่ามันสร้างความเสียหายบ่อยเรายิ่งมีโอกาส ถึงโอกาสมันจะเป็นแค่ 3.6% นะครับแต่ถ้าเราใช้บ่อยๆโอกาสมันก็ยิ่งเยอะขึ้น ระดับของวงแหวนวิญญาณจะเพิ่มโอกาสที่ทำให้เขาติดสับสน ยิ่งใส่เยอะยิ่งมีโอกาสเยอะอยู่แสนปีเนี่ยเพิ่ม 12% เลยโอ้โหสายไล่ล่านี่ไล่ควรเอา ก็ถือว่าเหมาะกับทีมที่เป็น สายเอฟเฟกต์นะครับสายเล่น debuff ต่างๆมันจะใช้ได้โอเคเลยนะแต่ถ้าใครเล่นสายโจมตีเล่นหนักๆหน่วงๆ ผีเสื้อ1หรือว่าเป็นปล่อง1ปล่อง2ไปจะเหมาะกว่านะครับ ไฮไลท์เลยนะเนี่ย วงแหวนวิญญาณที่3รูปแบบผีเสื้อนะครับหรือว่าผีเสื้อ3ความสามารถก็คือ ในการโจมตี critical หรือว่าการโจมตีนั้นที่เราทำแล้วมันติด critical มีโอกาส 50% นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 4.50% ของพลังชีวิตสูงสุด โดยจะไม่เกิน 67% ของพลังโจมตีของเรา โดยระดับวงแหวนวิญญาณก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้นไปเรื่อยๆก็เวลาเราสร้างความเสียหาย critical อย่างเช่นถัง5โดดแล้วมันตี critical ใช่ไหม โอกาสครึ่งนึงเลยนะเยอะนะครับเยอะมากๆเลยโอกาส 50% ทำให้เขาเนี่ย มีโอกาสรับความเสียหายแรงขึ้น 4.5% จากเลือดของเขายิ่งเอาไปตีบอสยิ่งดีครับเพราะว่าบอสเลือดเยอะ บอสยิ่งรับความเสียหายแรงขึ้นจนเต็ม limit แน่นอน หรือว่าไปสู้กับคนก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะแต่สู้กับ PVP เนี่ยจารย์แนะนำเอาไปเล่นสายป่องมันจะเหมาะกว่ามันจะเห็นผลได้โอเคกว่าแต่ถ้าเล่นตัวที่มีเลือดเยอะๆไปตีบอสครับกระดูกวิญญาณวงแหวนวิญญาณบอสกิจกรรมอะไรเงี้ยเหมาะกับการเอาอันนี้ไปใส่มากกว่าเวลาเราสร้างความเสียหาย critical เขาก็ได้รับความเสียหายแรงขึ้น หรือเราจะเอาไปใส่สายไล่ล่าก็ได้นะครับอย่างหมาไฟที่เวลาตีมันชอบติดคีใช่ไหม โอกาส 50% มันก็ยิ่งเยอะขึ้นแหละเรายิ่งตียิ่งตีโอกาสยิ่งเยอะ สร้างความเสียหายตามเลือดโอ้โหเลือดเยอะอยู่แล้วอะเลือดบอสกิจกรรมอะไรเงี้ย แน่นอนครับตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเงื่อนไขการผ่านเลยก็คือเราจะต้องใช้ turn ของเราไม่ให้เกิน ที่เขากำหนดนะครับ โดย turn นี้นับเฉพาะฝั่งเรานะอย่างที่บอก ความจริงไม่ต้องใส่ตัวมาเต็ม 6 ตัวนะครับ เลือกใส่ตัวที่ดีๆมา ห้ามใช้ turn เกิน 15 turn ความสามารถของผีเสื้อราตรีตัวนี้นะครับก็คือมันจะ
灼烧之之凤律吧！
นี่ตัด turn เรามาแล้วเราตีและมีโอกาสติดมึนสูงมากๆนะครับ
七宝
อันนี้
增
เรากดเร่ง turn ไปเลยไงเขาก็ตัด turn เราอยู่ดี โอกาสติดมึนก็สูงครับ นี่ครับเขาตีเราเรื่อยๆนะ
极速飞行场。
โดยความสามารถอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือความสามารถคืนชีพนะครับของตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมมันมีรูปโลงศพอยู่อีก3 turn เขาจะคืนชีพ ถ้าเราฆ่าตัวใหญ่ตายแต่ฆ่าตัวเล็กตายไม่หมด มันก็ไม่จบนะครับ เราต้องฆ่าให้ตายให้หมด
七宝光华。
ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยต้องตายด้วย อุ้ยติดมึน นี่ครับคือความสามารถที่หลายๆคนน่าจะเบื่อ ถึงฆ่าตัวใหญ่ตายนะครับ เราต้องรีบฆ่าตัวเล็กนะ มันติดมึนขยันติดมึนมากเลยอะนะครับ เราอาจจะเจอปัญหานี้แน่นอน ถังห้าโอ้โห ติดมึน2 turn อ่ะ ตอนนี้เราต้องรีบฆ่าตัวเล็กครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ตายแล้ว ออก2รอบ โอเค โอเค ชนะครับ เห็นไหม คือตัวใหญ่ตายแล้ว มันจะล่องหนไว้ รอคืนชีพครับ ถ้าเราฆ่าตัวเล็กได้ไม่ทันน่ะ จนรอบเข้ามา มันจะคืนชีพเลือดกลับมาเต็มหลอดเลย นี่คือความสามารถที่น่าเบื่อมากๆเลยนะ แนะนำให้เอาตัว damage หลักๆมาโถมใส่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปตีกันอีกสักรอบหนึ่ง <coughs> ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารอบเมื่อกี้ก็ถือว่าสูสี ไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ยตายยากนะครับ
火阳笑日，
เร่ง turn ไปก็ไร้ประโยชน์ครับ เรากดอันนี้ดีกว่า นี่ครับเขามาลดเกาะเรานะ
流转吧，七宝光华。
อ๋อ เห็นไหมลูกน้องเขาเหลือเยอะมากครับ เนี่ย แล้วเขาก็จะตัด turn เรามาอย่างเงี้ยตลอดนะครับ จานลืมไปว่าเอาล้าง buff มาดีกว่า ล้าง buff ของเอาซื้อขาเลยไม่ได้จัดมา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวไหม โห อ้วนไฟนี่ติดมือ 2-3 รอบอะบอกเลยโดนที
灼烧之之凤律吧！
ยาวๆอะอย่างที่บอกครับวิธีการฆ่าต้องฆ่าตัวเล็กๆให้ตายให้หมดด้วย มันค่อนข้างเป็นเงื่อนไขครับ โอ้โหเขาฟื้นฟูเลือด โหดมาก เล่นเหมือนจะไม่ให้เราได้เล่นเลยนะตัวนี้
七宝真言，
หลายๆคนก็น่าจะเจอแล้วก็ปวดหัวกันไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าถังห้าวได้ทุบอีกทีก็จะชนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องสตัน
化为灰烬吧！
หลุดวับมันออกมาก่อนครับ อุ้ยถังห้าวติดมึน นี่ครับ ปัญหาโลกแตกแน่นอน ถ้าเอาซื้อขาสาย ล้างบัฟมานะครับ จะขจัดปัญหานี้ได้ หรือว่าถ้ามี ทางด้านของ ถังยี่หัว จะเป็นการตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้แน่นอนครับ ถังห้าวหายมึนครับ มาลุ้นกัน ว่าจะโดนอีกหรือเปล่าครับ ตอนนี้พวกเขาตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ใกล้ตายแล้วนะ คือใกล้ตายทั้งหมดอะตอนนี้ แต่ว่า ติดมึนเก่งมากเลยนะ ฝั่งตรงข้ามนี่เล่นเรายับเลยครับ โอ้โห งั้นเล่นเลยแล้วกัน
鬼摄魂。
ถ้าอ้วนไฟวางไฟได้ตายไปแล้วเนี่ย ไม่ทันครับ อ้วนไฟคือโดนมึนแบบมึนไม่ได้ขยับอะ มึนเหมือนมึนแบบมึนไม่ต้องเล่นอะ
极速飞行场。
เขาหมดแล้วครับเอ้ย โอ้โห เรียบร้อยเมื่อกี้
你将化为尘埃。
เหลือตัวกลางครับ ปัญหาเราแล้ว ตัวที่เหลือก็จะคืนชีพกลับมาครับ อันนี้คือปัญหา คือถ้าเราวางไฟได้ตอนแรกเนี่ยคือจบเลยนะ และถ้าเปลี่ยนเป็นเอ้าซื้อขาล้างบัฟมานะ จบเลย อันนี้เราจะชนะโดยที่
你的影子已经被
เกินรอบแน่นอนครับ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็คืนชีพกลับมานะครับ
灼烧直至爆裂吧！
คือมันไม่ได้ถึกเลยนะ ผีเสื้อเนี่ยคือไม่ถึกเลยครับ แต่ว่ามึนแบบ เอ้าซื้อขาเนี่ยไม่ได้ ไอ อะไรนะ อ้วนไฟนี่คือไม่ได้เล่นเลยนะ สังเกตไหม อันนี้ให้ดูกันแบบเต็มๆเลยครับ ปัญหาหลายๆคนอาจจะเจอ เอาล้างบัฟมาน่าจะผ่านไปได้แล้วเมื่อกี้
灼烧直至爆裂吧！恢复大香肠。
凤凰赤焰般。
มาดูกันครับ ว่าจะวันนี้จะผ่านไหมคลิปนี้อ่านยาวนิดนึงนะ แต่ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับว่า skill เป็นไงของผีเสื้อ
破灭，破灭！
看小爷我发威！凤凰穿云击。
เฮ้ยเหลือตัวอะไรอ่ะ บั๊กปะเนี่ย ใช้ท่าอื่นไม่ได้ด้วย เอา ออโต้ อ๋อมันตายไปแล้วแต่กดตีตัวใหญ่ไม่ได้เห็นไหม ตายแล้วครับสรุปชนะแต่ว่าเราใช้รอบเกินไปแค่นั้นเอง หา damage หลักๆหน่วงๆมานะก็ตบไม่ยากนะครับตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครดูและชอบใจอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน บ๊ายบายนะครับ